เพราะว่าแม่งปัญญาอ่อนเกิน
วิ่งมาเลยอยู่ข้างวิ่งมาดอก
เนี่ยสองมามาในสุดที่บ่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผม จะพาพี่ๆนะไป สร้างกระต๊อบกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมนะครับก็ได้มาสร้างกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับ ก็เข้าไปกันแล้วนะครับ นะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในป่าลึกเลยนะพี่ๆก็ค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ ตอนนี้คือร้อนมากเลยนะครับพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป แดง แดง นะเพื่อนแดงก็ไปนู่นแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้มา ทำแล้วนะครับ พี่ๆแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับ นะก็ยังไม่เสร็จนะพี่แต่วันนี้เนี่ยก็น่าจะเสร็จนะครับ เราเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะพี่ๆ วันนี้เรามากันหลายคนเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยไม่เสร็จนะพี่
ยังทำกันไม่เสร็จเลยนะ
อุ๊ย
ที่เนี่ยตอนนี้ เดินเข้ามาในป่าเลยนะ โน่นนะครับเพื่อนเดชอยู่โน่นนะ
โอ้ เพื่อนแดงก็อยู่นู่นนะพี่ๆ อึ๊บ ผมจะถ่ายให้พี่ๆลากยาวเลยนะครับ ให้ได้ชมธรรมชาติบ้างนะครับ พี่ๆนี่ ช่วงนี้นี่คือแบบบอกเลยนะพี่ๆอากาศนี่คือแบบร้อนมาก อันนี้ก็10 โมงแล้วนะ เราเดินมาตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วนะครับ ถึงยังแดง ถึงยังเพื่อน โอ้บอกเลยร้อนมาก อยู่ตรงไหนอะ ข้างล่างนี้ปะ
ไปดูดิ ตาเปียก
ตาเปียวเลย ไปปะดะ เลย
ตรงไหน
อยู่ไหนอะ โอ้ยเจอ
นี่ไม่ใช่ ทางนี้แหละพระลงไปเลย
อึ๊บ
เพราะยังไงแล้วก็เจอทางอยู่แล้วพี่ แต่วันนี้นะ เที่ยวกับเราด้วยนะวันนี้ เที่ยวป่านะใช่พี่
นี่ มีเพื่อนฟุกด้วยนะครับ
แต่นั่นแหละพระคุยกับเมียเหรอ
ไม่ใช่ 那么多。
นี่ถึงแล้วนะครับพี่ๆถึงแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยต้องทำให้เสร็จนะครับ
นู่นนะครับพานใหญ่
เมื่อวานเนี่ยไม่เสร็จนี่นะ
ที่เขาได้ก็พานใหญ่ข้างล่างนู่นอีกคนนึงนะครับ
นี่นะครับผานใหญ่นะครับพี่
บอกได้เลยนะครับว่าจัดตอกเนี่ยเก่งมากเลยพี่เมื่อวาน แบบมือเปล่าพี่แบบไม่กลัวแบบโดนมงโดนบาดอะไรเลย
นี่ผานใหญ่ของเรานะครับพี่
จะประมาณนี้ลืมไปพี่มีกล้องกีฬาการสวยที่คน
นี่ครับกองกีฬาการนะครับ มาเดี๋ยว
มีพี่บอกเลยนะครับถ้าเสร็จเนี่ยทำเลสวยมาก
ผมจะขึ้นไปถ่ายให้พี่ๆดูข้างบนนะครับ ว่า ได้แค่ไหนแล้ว ร้อนมาก
เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็เราจะต่อเติมเพิ่ม
นี่นะพี่ๆเมื่อวานเราทำนะครับ ก็ได้ แค่นี้นะพี่
ผมเมื่อวานพานใหญ่นี่ไวมากพี่ เราเนี่ย ไม่ทันถ่ายกันเลยทีเดียวอ่ะ
ตัดปุ๊บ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 เลยนะ
แล้วดูดิพี่คนทานนะผมบอกเลยนะนี่นะ
มาตรฐานเลย
ของจริงนะ ของแท้
ของแท้เลยพี่น้อง
นี่นะกล้องกีฬาการนะครับ
ชื่อจริงชื่อกล้องกีฬาการนะครับ
มาครับผมของคลิปแล้วนะครับพี่
แต่เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะ
โอ้โหสวยวะ เดี๋ยวพี่ๆรอดูทำเลเลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนตอนเสร็จเนี่ย โอเคพี่เดี๋ยวเรา ไปเริ่มทำกันเลยครับผม
โอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาทำต่อเลยนะครับมา
ไม่ต้องรอแล้ว ได้ไปกินข้าวนะ เพราะว่าแม่งปัญญาอ่อนเกิน
为嘛呢？你看看为嘛的？
你要上妈妈的手机不？
ต่อ
ที่นายพาน60,000เลยนะ
ตอบเพิ่มนะครับเพราะว่าดูแล้วเมื่อวานผมคิดว่าพอนะพี่แต่ว่าไม่พอครับพี่ นี่นะ ทำเพิ่มมา ก็กำลังจะทำต่อนะครับส่วนพี่เขาก็ กำลังตัดไม้ไผ่เพิ่มกันนะ เดี๋ยวพี่แชมป์เนี่ยต้องช่วยเขานะ ใครโทรมาวะเราใช้เนี่ย
พี่ชัยโทรมาเหรอ
ฮัลโหลจ้า ว่าไง
อันนี้เขาถามตอบเพิ่มนะครับ
ก็กูนี่ ที่นอนก็กูนี่
แต่ปลาก็กูนี่
ไม่ทำอะไร ใช้ได้แล้วนะไม่ทำมันได้แล้ว
นี่นั่นก็เปลี่ยนน้องก็เปลี่ยน เนี่ยมีผลไม้ป่าทุ่งกินได้ด้วย
มันมีมันหน้าหลังเสีย ไอ้จริงของเธอ ต้องมีอะไรที่เธอตรงนี้ ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ถ่ายแค่มือ
นี่เลยนะครับพี่ๆก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปตัดไม้แล้วก็มาสับฝ้านะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะปูตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนะโอเคครับพี่เดี๋ยวเรา ไปตัดไม้มาสับฝ้ากันเลยนะครับ
สวยนะเว้ยเนี่ยถ้าดูถ้าเสร็จอ่ะ
ไป นะ นี่เลย แบบเห็นวิวธรรมชาติเลยนะครับพี่ถ้าเสร็จนะสวยแน่บอกเลย ส่วนฟูก็จวดดาวนิ่งเลยนะครับ อร่อยเลยนะพี่
มึงถ่ายด้วยเหรอ
นี่
พวกกินไก่ย่างจิรพรอยู่เหรอ
อร่อยเลยนะฟุกบอก
ละครแซ่บไล่เลย
โอเคพี่เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยครับไป
จะบอกก่อนเลย กลาง
อันนี้เราจะไป หาตัดไม้กันนะครับพี่ๆ
ดีแล้ว
เวลาที่เวกูถ่าย
นี่คือชาเลย เดี๋ยว เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกแล้ว
ลาไป
เรือพี่
ตอนนี้ผมก็ได้
แค่ลูกที่โบยอ่ะเพราะนี่คือว่าเป็นนี่
ไปสักแล้ว ก็
อันนั้นพี่อ่ะ
ว่าจะเอาอีกประมาณ2ท่อนนะพี่
ใช่เอาอีกสัก
ที่ ไม่รู้
ท่อนสองท่อนนะ
พอหรือเปล่านะ
พ่อวิ
ผมเดาๆเนี่ยประมาณ4ท่อนนะ
ต้องใช้กี่ท่อนพะดา
เนี่ยพ่อเอาท่อสิ
เดี๋ยวผมอันนี้ให้ เดี๋ยวผมสับฟางให้
เออ และไอ้ตอนนี้เที่ยว เก่ง
กี่ดองอายุ
อืม เท่ากันแล้วก็ให้มันเพียงพอนะครับนี่เขามาเขาไว้แล้วจะเป็นสูตรนี้นะครับ นะ คาดว่าท่อนไม้แค่นี้เนี่ยใช้ได้ประมาณ2ท่อนที่
ระวังระวัง
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเขาทำต่อเลยครับผม
ตัดไม้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะถึงจะตัดได้ ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวไม่ได้ต้องขยันด้วย อันตรายนะพี่เดี๋ยวเราต้องระวังหน่อยนะ ของพวกนี้เนี่ยสามารถตกใส่เราได้นะ บอกแล้วนะ เยอะไป
ป่าลง ใครอันนี้เลยนะใครจะบอกเนี่ยเหลือ800พอ นิดเดียว
ตอนนี้พี่เขาก็กำลังสับฟ้านะครับ
มีการไม่หม้อทำแบบนี้
ใกล้ไม่ได้ เปลี่ยนคอมนี้กันก็ได้
นี่คือน้องแม่คือว่า ไปหมดแล้ว
พี่มาเดี๋ยวผมทำให้พี่อันหนึง
ไปเดี๋ยวกองขึ้นไปข้างบนเลยไปช่วยลุงเขาหน่อย
ถ่ายหน่อยดิ เดี๋ยวผมถ่ายก็ได้นะผมจะฟันมา
แป๊บนึง
หาดูช่องที่มันกว้างที่สุด
ครับผม
ลงข้อ ได้ได้พี่ว่าแล้ว
เดี๋ยวรถบ้านไป
ไม่พี่คลิปจะได้ยาวๆนะ
พอแล้วนะ
พี่ไปตั้งบ้านที่หลังพี่ตั้งบ่อยใช่ปะ แบบนี้เลย ตั้งไว้ที่หนึ่ง เมื่อเลยนะ
ครับทุกคนตอนนี้เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
ใช่นี่เลยนะครับ
บอกเลยนะครับมานั่งกันเป็น10 คนก็นั่งได้นะ พี่พาด้าเขาว่าวันนี้เหนื่อยเลยนะทีมนี้ลงทุนมากครับเหนื่อยทุกคนเลยนะ ก็ พี่สองคนเนี่ยน่าจะเหนื่อยสุดเลยเพราะว่าทำหนักสุดเลยนะครับ
ใช่ ออกแรงเยอะกว่าพวกผมนะ
แล้วก็นี่ป้ากัน ปูไว้แล้วนะครับปูไว้ แล้วก็ทางนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับดูจากข้างล่างขึ้นมา
อืม
ไม่มีบันไดนะครับนะจะขึ้นมาทางนี้เลยนะสบายมาก นี่พี่
นี่เลย สวยงาม
ก็หลังจากที่ปูฝ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไม้นี่ มาดามไว้นะแล้วก็มาเพื่อความทนทานกันอีกทีหนึ่งครับ
บอกเลยแน่นไม่มีพังนะ
เสร็จเต็มร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปถ่ายด้านล่างนะครับถ่ายด้านล่างให้พี่ๆได้ชมบรรยากาศกันสักหน่อย นี่เลย
ลมมากเย็นด้วย
นี่นะครับ
นี่นะพี่
โหสวยงามมากพี่ แล้วดูดิบรรยากาศน้ำไหลด้วย ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
ก็มีคนดำ
แดดส่องแบบมองไม่ค่อยชัดนะพี่
ชอบเลย
แต่บอกเลยโคตรสวย
กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวใครอยากให้มานอนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย ที่วัดเคยมานอนเจอ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมแล้วก็ทุกๆคนน่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
ดูเพื่อทดสอบ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สิ่งนี้ ที่สุดนะ
เพื่อเป็นกำลังใจผมนะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ
โอเคสำหรับ
โอเค
คลิปนี้
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า